โอเคจ้ะ
โอเคครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองเริ่มอ่านกันใหม่นะครับผม ครับอ่านกันตั้งแต่เริ่มใหม่เลยแล้วกันนะครับผม
ครับ
ใช่เลยครับ
Baku
อ่าฮะ
Suku
โอเค
Budu
โอเค
Yari
โอเค
Mati
โอเค
Hati
Bagus.
Ribu
โอเค
Rabu
Bagus. โอเค
Datuk
Ya, bagus.
Masuk Rabun
Ya.
Jabut
อันนี้มีสามจุด
Yobut
อีกทีเนี้ยสามจุด
ยา
ถ้าเกิดยามันจะเป็นตัวนี้
ยา
ถ้าเกิดว่าเป็นยามันจะเป็นตัวที่ว่าเป็นจุดอย่างนี้นะครับ อันนั้นมันจะเป็นอย่างนี้ถ้าเกิดเป็นยา ถ้าเกิดตัวนี้เป็นอันนี้เป็นยาอันนี้เป็นยาแต่ถ้าเกิดตัวนี้เนี่ย
ญา ญา
อันเนี้ยรากถ้าเกิดเขียนเป็นตัวโดดๆคือตัวนี้ มันคือตัวอะไร
สามจุดล่าง
ตัวเนี้ยฮะ
เอาไม่ยาเหรอฮะตัวเนี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าเกิดยานี่คือตัวนี้ยา ยา
อืม
อันนี้ยา แต่ตัวนี้คือตัวครับโอเคตัวนี้ถ้าเกิดว่าที่เป็นรูมีเนี่ยก็คือจะเป็นตัว
ญา อี
C
ซาบุต
ตัว C เป็นตัวอักษรอะไรเอ่ย
จาบุต
ถูกต้อง
จาบุต
ตัวนี้คือตัวจอนะครับนึกถึงเวลาเราแต่งงานจะมีการเจิมใช่ไหม
ครับครับครับ
ที่มันก็จะมีสามจุดเนี้ยโอเคก็คือเป็นตัวจอโอเคครับ
ครับครับ จาบุต
จาบุตโอเค
กาสุต
Bagus อันนี้แยกตัวนี้
กุ กุรสุต
ดีมากโอเค kursus kursus
กุ กุรสุต
Kursus โอเค kursus
ลาปุต
Bagus โอเค
Hasut.
Ya, bagus. Hasut. อ่าฮะแถวถัดไปครับ
Diri.
Ya.
Biri.
Bagus.
Gidi Gigi.
Ya, gigi. โอเคเจออีกตัวนี้แล้วนะครับผม
Ciri.
Bagus. โอเค ciri.
Sisi.
Ya, sisi.
Lilin.
Ah, lilin. Okey, bagus.
Minum.
Ya, minum. Okey.
Minta.
Ah, minta. Ya.
Pikun.
Ya, bagus.
มันบังฮะ
อ่ะมองไม่เห็นแล้วครับ
ครับมองเอาย่อไปอย่างเดิมมาเห็นฮะตอนนี้ไม่เห็นครับ
มองไม่เห็นแล้วครับ
โอเค อ่า
โอเคตอนนี้
เซอเซดับ
Ya, sedap. Okey, bagus. Sedap.
ลาลายัม
ออกเสียงเป็นอันนี้สระเออ
เรอ
อ่ะฮะเรอโอเค
เลจัม
อ่ะ rejam โอเค
จา
จาไม่ได้สระ
จาบัต
ออกเสียงเป็นสระเออ
เจอบัต
อ่ะเจอปัดคือถ้าเกิดว่าเจอเป็นลักษณะของคำสามพยางค์ตัวอักษรแรกเนี่ยเราอ่านเป็นสระเออเนี่ยเซอใช่ไหมเซอสระเออ
ครับ
sedap rejam cepat โอเคเพราะฉะนั้นอันนี้อ่านว่า
เลเลบัต
Bagus, okey, lebat.
Sebab.
Sebab, okey.
Lekas.
Ah, lekas.
เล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 ปัส
Bagus, okey.
Sedar.
Ya, sedar.
Belas.
Bagus, โอเคครับผมข้างล่าง
มองไม่เห็นฮะ
ไม่เห็นแล้วครับ
มัน นะฮะโอเคครับโอเคครับโอเคแล้วฮะเซกูละ
โอเคไอตัววาลเนี่ยมันกำกวมนะครับมันอาจจะเป็นเสียงโอกับเสียงอูแต่ถ้าเกิดเรารู้คำศัพท์เนี่ยเราก็จะอ่านออกได้ถูกต้องเพราะฉะนั้นคำนี้อ่านว่า
ครับ Sekolah
Ya, sekolah เราจะอ่านเป็น seku เพราะเรารู้ว่า sku เนี่ยมันไม่มีมันมีแต่ seko sekolah
ครับ ครับ
นะครับผมโอเคอันนี้จะเป็นลักษณะคำกลมๆควรจะต้องมีการกำกับคำเพื่อจะให้อ่านให้ง่ายๆขึ้นนะครับแต่ว่าณปัจจุบันนี้ยังไม่มีนักภาษาศาสตร์ที่ว่าแนะนำว่าโอเคเนื่องจากว่าไอ้ตัววอลเนี่ยมันกำกวมนะมันอาจจะอ่านได้สองเสียงอิสระใช่ไหมยังไม่มีการนำเสนอให้มีการเติมเครื่องหมายอะไรทั้งสิ้นนะครับถ้าเกิดว่าสามารถกำหนดได้เนี่ยมันก็จะชัดเจนนะครับผมชัดเจนยิ่งขึ้น
Sekolah ครับ อ่า ครับ Semalam.
Ya, semalam.
Selaku.
Bagus.
Seminggu.
Bagus.
Semangat.
Ya, semangat. Okey.
Sa sala Salalu
ไม่ได้
Selalu.
อ่ะ selalu นะครับเพราะไม่มีสระจะอ่านเป็นเสียงสระเออเลย selalu อือฮึ
Selalu.
อือฮึ
อ่า Se Sebulan.
Ya, sebulan.
Setahun.
Ya, setahun. Okey.
Me Memikul.
Ya, memikul.
Memi Meminat.
Ya, meminat. Okey, meminat.
Meminat.
จริงๆแล้วคำนี้จะเขียนมีตัวยากำกับนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอ่านเพิ่มจากตะกี้นี้จะอ่านว่าไงฮะ
Meminati.
ดีมาก meminati
Nati.
โอเค meminati แปลว่าสนใจนะครับชื่นชอบโอเค
อืม
ชื่นชอบ meminati โอเคคล้ายๆกับว่า suka นะครับมีความหมายใกล้เคียงกันนะ
Suka เหรอครับ
suka ที่แปลว่าชอบนะครับ suka ก็คำนี้ก็จะเป็นคำที่มีความหมายใกล้เคียงกันนะ
ครับ
meminati อย่างเช่นฉันชอบกีฬา ฟุตบอล saya suka saya แทนที่พูดว่า suka เนี่ยซึ่งเป็นคำทั่วไปเราอาจจะ saya meminati โอเค sukan bola นะก็ใช้ได้นะ meminati
สนใจ interest ได้เหมือนกัน
อ่าใช่ โอเคครับได้โอเค
Meminang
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 meminang โอเค
ชนะใช่ไหมฮะ
อ้าวไม่ใช่อันนั้น menang
เหมือนนั่น
อันนี้มีนั่งปีนัง
มีนั่ง
มีความหมายแปลว่ามั่นหมาย
อ๋อมัน
ฉันจะไปมั่นเขาอย่างเงี้ยโอเคหรือไม่ก็สมศักดิ์ได้มั่นกับคนนู้นคนนี้เราใช้คำ meminang Minang
Meminang
meminang ครับผม คำนี้ตรงกับคำว่าปีนังที่แปลว่าหมากนะครับก็คือคำว่าปีนังเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
สามารถมีสองความหมายเป็นคำนามก็ได้เป็นคำกริยาก็ได้ถ้าเกิดเป็นคำนามก็จะแปลว่าหมากแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคำกริยาก็จะแปลว่ามั่นหมายนะครับสู่ขอมั่นหมายนะครับผม
มาก ครับ ครับ Menari.
Ya, okey, menari.
มัง
อ่ะออกเสียงเป็นสระเออ
เมือง
Meng เราเคยเรียนเติมการเติม
ครับครับเมือง
เมิงใช่ไหมโอเคอันเนี้ย
เมือง Menggunakan
แปลว่าอะไรครับ
ใช้ครับ
ถูกต้องโอเค
Menghina.
Ya, menghina โอเค
เมือง
แบ่งออกเป็นสามพยางค์
เมือง เมอ Mengikut.
Ya, mengikut นะครับ mengikut mengikut
Mengikut แปลว่าอะไรนะครับคำนี้
แล้วคำมาจากคำว่า ikut
Ikut
Ikut แปลว่าตาม
ตาม
โอเคฉันตาม พ่อไป สำนักงาน Saya ikut ayah ke pejabat ikut ikut เนี่ยแปลว่าตามแล้วก็เติมมึงเข้าไป
ครับ หนึ่ง จัน จัน จันดา จันดาวัน
ดีมากโอเคครับผมอันนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่กำกวมนะครับก็คือมันอ่านได้สองอย่างอ่านเป็นจันหรือไม่ก็เป็นเจนนะครับในกรณีอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเรารู้คำศัพท์เราจะอ่านเป็นเจนเพราะว่าคำมันศัพท์ที่มีอยู่นะก็คือออกเสียงเป็น
เจิน
cendawan
จันดาวัน
cendawan ก็มีความหมายแปลว่าเห็ด mushroom
เห็น
เห็ด mushroom ที่เรากินนะ
เห็ดเห็ดครับ
ใช่อ่านว่า cendawan นะครับผม คือมันจะต่างกับรูมีฮะรูมีคือก็มันจะชัดเจนแค่ใช้ A นะเป็นอ่านว่าเป็นจันแต่ถ้าเกิดว่าออกเป็น E ก็อ่านเป็นเจนนะโอเคก็อันนี้ก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ว่ากำกวมนะครับไป
ครับ Memakia
เมื่อมา
ไก
อ่า
Memakai
เมื่อมาไกลมาจากคำว่าปลาไก่ปลาไก่แปลว่า
ไกสวมใส่ฮะ
ดีมากใช่ใช่อ่าฮะ
Menangkan
ดีมากโอเค
Menanam
Bagus
Meninggal.
ดีมากโอเค
เมอ เมอมัล เมอเมล Memerlukan
Ya, memerlukan. Okey.
Menghitung
Ya,
Menghitung.
Menghitung. Okey.
Fakulti.
Ya, fakulti. Okey.
Men menja menjalankan.
Ya, bagus, menjalankan. Okey.
Matlamat.
Ya, matlamat. Okey, matlamat นี่แปลว่าเป้าหมายนะวัตถุประสงค์โอเคคุณมีวัตถุประสงค์อะไร คุณมีเป้าหมายอะไรนะครับ objective นะครับผม matlamat
Matlamat จุดประสงค์จปส
โอเคจุดประสงค์วัตถุประสงค์เป้าหมายนะครับโอเคใช้ได้ อันนี้ต้องแยกครับ
เซอ เซอดัลฮัน
อ่านเป็นสี่พยางค์
เซอดานเซอดันฮานา
Ya โอเคครับอีกนิดนึงนะฮะออกเสียงเป็น sederhana
Sederhana
ไอ้ตัวนี้ออกเสียงเป็น der ไม่เป็น dar อันนี้ถ้าเกิดเรารู้ศัพท์เราระดับเป็น
ครับ
der sederhana แปลว่าปานกลาง medium sederhana ปานกลาง
นะครับเมื่อกี้รากเดิมเป็นยังไงนะฮะ sederhana
อ๋อก็
อ๋อ
มันเป็นรากเป็นคำทั้งคำอยู่แล้วนะครับสี่พยางค์ที่กูเองจะแยกให้เห็นว่าให้อ่านง่ายขึ้นนะครับ
ครับ
sederhana
ถ้าตัวท้ายเนี่ยเรารู้ได้ไงครับว่ามันจะหน้าไม่หน้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันจะถ้าเกิดคำที่ลงท้ายอย่างเงี้ยจะออกเป็นสระอานะครับผมอย่างเช่นเวลามันไม่มีสระกำกับอย่างเงี้ยอย่างนี้มันเป็นสระไอเพราะมีอลิฟยาเป็นสระไออย่างเงี้ยอย่างนี้ก็จะเป็นวันเพราะมันเป็นตัวสะกดใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดอย่างนี้มันเป็นตัวเงี้ยข้างหน้ามันเป็นตัว
ครับ ครับ
A ครับเป็นอ่าเงี้ยอันเนี้ยโดยอัตโนมัติอันนี้ก็จะกลายเป็นนอนหนูสระอานะ
อ๋อถ้าข้างหน้าเป็นสระอา
โอเคครับ
เป็นฮาอาลิฟอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ใช่อย่างเช่นเวลาเขียนคำว่า nama เงี้ย nama nama เราก็จะ
ครับ ครับ
เขาก็จะเขียนแค่นูนแล้วก็อลิฟอย่างเงี้ยอ่านว่านะ
นม ครับ
nama ไอตัวเนี้ยเป็นสระอา
นาม อ๋อ
จะมีกรณียกเว้นอยู่สองสามคำสองสามตัวอักษรอย่างเช่นตัวลงท้ายด้วยกับตัวโรตัวเวาอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะมีเขาจะใส่ลิฟกำกับถ้าเกิดว่าไม่ใช่ตัว
ครับ อ๋ออ๋อ
อันนี้ก็จะไม่ต้องใส่ลิฟนะครับผม
ถ้าอย่างฮาวาอย่างเงี้ยแหละครับ
ฮาวาเป็นชื่อภาษาอาหรับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
นะครับอันนี้ก็จะเขียนเป็นตัวนี้ฮาวา
อ้าวทำไมตัวนี้เป็นวาล่ะฮะ
อันนี้เขาเรียกว่าอลิฟมักซูเราะห์ในภาษาอาหรับนะครับผมอันนี้เป็นลักษณะการเขียนของภาษาอาหรับนะครับผม
อ๋อ
อันนี้ต้องเรียนภาษาอาหรับอีกทีนึงก็คือเขาทับศัพท์ก็ทับศัพท์ไปนี่นะครับผม
อ๋อครับครับ อ๋อครับ
อาดัมและฮาวาอันนั้นเป็นชื่ออาหรับ
อือฮึอ๋อครับ
ชื่อ ครับผม อีกทีนี้โอเค
เซ เซม เซม ปุรณาสัมปุรณา
Ya, sempurna, sempurna.
สัมปุรณา
อันนี้มาจากภาษาบาลีพอจะเดาได้ไหมครับ
ครับสมบูรณ์
สมบูรณ์นะโอเคสมบูรณ์นะครับผมโอเค อันนี้อ่านเป็นสามพยางค์
ซาไซ เซอร์ เซอราไซเหรอฮะ
อันนี้อีกนิดนึง
เซอร์ เซอร์ ลา เซอร์ซวย
ลาไม่ได้ ไม่ใช่มาคือไม่มีสระกำกับก็ต้องอ่านเสียงสระเออ เพราะนั้นอ่านว่า
เซอร์เลอ
ถูกต้องเซเล
เซอร์เลอซาอี
Selesai
เซอร์เลอไซ
Selesai ว่าเสร็จว่า finish นะครับผมเสร็จสิ้นนะเสร็จ Selesai โอเคโอเค selesai ก็คือเสร็จจบนะครับ selesai นะครับ
นะครับ
อ่านว่า selesai ถ้าเกิดเขียนเป็นรูมีก็จะ S E L E S A I selesai ครับคำสุดท้าย
กา กาอ๋อ
เอามีอีกนิดเดียวนะฮะ
เมม เมมมา ตูฮี
อีกทีนี้
เมมาตูฮี
Ya, mematuhi. Bagus. Okey, mematuhi. ครับแถวสุดท้าย
อัล เก ลาจาอัน
ดีมา kerajaan. Kerajaan แปลว่า
ผม ประวัติศาสตร์ครับ เกลาจาอัน
Kerajaan Thai, Kerajaan Malaysia, Kerajaan Singapura.
ทำไมต้องมี
ฮัมซะใช่ไหม
ฮัมซะครับ
โอเคอันนี้ผมบอกคล้ายๆกับว่าตัวนี้จะมีเสียง R อยู่2ตัว
อ๋ออ๋ออ๋อ
นะครับก็คือถ้าเกิดเราเขียนเป็นรูมีเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้เกอ
AAN
ใช่ใช่ใช่ นะครับแทนที่เขาจะเขียนเป็นอาลีฟแล้วก็อาลีฟอย่างนี้เขาลดตัวหนึ่งเขียนเป็นตัวฮัมซะแทน
อ๋อ ครับ
นะครับ kerajaan kerajaan แปลว่ารัฐบาล
อืม รัฐบาล
ใช่รัฐบาลหรือถ้าเกิดว่าในบริบท ที่เป็นภาษาในตำราประวัติศาสตร์เนี่ย kerajaan จะแปลว่าอาณาจักร อาณาจักร นะครับ
อืม
ซึ่งมาจากคำว่า raja ที่แปลว่าพระราชาในอดีตเนี่ยอาณาจักรก็คือคนที่เป็นผู้นำสูงสุดก็คือพระราชาเพราะฉะนั้นก็เติมเกอเติมอันเข้าไปครับก็แปลว่า
ครับ
อาณาจักรนะครับแล้วปัจจุบันนี้ใช้ในความหมายที่ว่าเป็นรัฐบาล
ครับ อืม ครับ เกอลา เกอลาจีนัน
โอเคครับผม kerajinan
เกอรา มาอิน
อ่ะ keramaian
เกรามะ
keramaian
เกรามา
mayan
อ๋อเกระ ทำไมมันเป็นอย่างนี้
keramaian
เกรามา ทำไมมันมีฮัมซะอะครับ
โอเคอันนี้จะไปถึงเมซ่าตัวนี้ก็คือว่าจะให้ใส่ให้ร่วมเป็นสระไอนะครับผมแล้วก็มีนูนกำกับตรงนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ
นะครับ keramaian
เกรามานั่น
เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่นะครับโอเคถ้าเกิดเราไม่ใส่เนี่ยเขาจะอ่านว่า keramaian ซึ่งไม่ใช่
เกรามา
จริงๆแล้วมันเป็น keramaian โอเครากคำมันมาจากคำนี้นะครับ
อ๋อ
ramai โอเคและ ramai ที่แปลว่า
ออละไม่ มากมายฮะคนมากมาก
เยอะมากมายใช่แล้วก็เติมอันเข้าไปและข้างหน้านี่ก็เติมเกอ
อ๋อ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 แสดงว่าอันนี้มันถอดรูปมาจากรูมี
ใช่ใช่เราใช้สไลด์อย่างนี้นะครับเพื่อให้มันชัดเจนนะครับเพื่อให้มันจะอ่าน โอเค อ่านว่า keramaian นะครับ keramaian จะมีความหมายแปลว่าพวกงานรื่นเริงงานที่ว่ามีผู้คนมากมายอะไรพวกนี้ นะครับ
เกอ เกอ เกอซี บุ กัน
Ya, kesibukan, kesibukan
เกอซีบุกัน
นะครับ kesibukan รากเดิมมาจากคำว่า sibuk sibuk นี่แปลว่ายุ่ง busy
ยุ่ง
นะเติมเกอเติมอันเข้าไปก็กลายเป็นความวุ่นวายความยุ่ง
ความวุ่นวายอืม
คือ busyness อะไรพวกนี้นะครับผม
ครับ
ถัดไปอันนี้
เออเออเกอ เกอซัม
โอเคคำนี้ออกเสียงเป็นสระเอเกอเซิม
เกอซัม เกอ เกอซัม ปาตัน
ดีมาก kesempatan โอเคคำสุดท้าย
เกอซัมปาตัน เดี๋ยวถามนิดนึงครับสมมติทำไมปาตันทำไมปาไม่มีอาลีฟอะฮะ
ครับผม ดีมากเป็นคำถามที่ดีมากโอเควิธีการสะกดตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือเขาถอดรากคำ รากคำเนี่ยมันมาจากคำว่า sempat sempat เวลาเขียน sempat เนี่ยเป็นอย่างนี้ นะครับรากคำเนี่ยมันคือตัวนี้ sempat โอเค sempat ตัวเนี้ยไอปลาตัวเนี้ยเราไม่ใส่ลีฟนะครับผม เราไม่ใส่ลีฟแล้วเราก็เอาตัวเติมที่เป็นคำอุปสรรคเกอแล้วก็คำปัจจัยอันมาใส่ เขาก็เลยคงไว้ไม่โดยที่ไม่ต้องใส่ลีฟนะครับผม
อืม
โอเคอย่างเช่นคำว่าอย่างเงี้ยยกอย่างเช่นคำว่า sedap อย่างนี้ใช่ไหมโอเคตัวเนี้ย
ครับ
sedap ถ้าเกิดเป็นรูมีเขียนอย่างนี้ใช่ไหมครับพอเป็นญาวีเนี่ยมันก็ การเขียนก็คือ ซีนเซอร์แล้วก็ dap ก็คืออย่างเงี้ยใช่ไหม sedap นี่แปลว่าอร่อยทีนี้ถ้าเกิดว่าจะบอกว่า
ครับ
kesedapan ความอร่อยนะครับก็เติม ke เข้าไปเฉยข้างหน้า นะครับผม เราจะเขียนแบบนี้นะครับ ke แล้วก็ sedap แล้วเติม an เข้าไป นั่นคือ sedapan เนี่ยก็จะเขียนโดยที่ไม่ต้องใส่อลิฟนะครับผม
ครับ
ไม่ต้องใส่นี่เป็นหลักการเขียนนะครับ
อ๋อ
นะครับ
ครับอ๋อ
โอเคคำสุดท้าย
คำสุดท้าย กาม เกอมา ลาสั้น
ดีมาก kemalasan kemalasan ก็คือรากเดิมมาจากคำว่าอะไร
มา มาลัม
อ่ะตัวท้ายคือตัวอะไร
มา มาลัส
Malas โอเค malas เดิมทีแปลว่าขี้เกียจใช่ครับ malas โอเคก็เป็น kemalasan แปลว่าความเกียจคร้าน
เดี๋ยวนะฮะ มาลัส
อันนี้ก็เป็นหลักที่เราเคยเรียนเกี่ยวกับเรื่องการเติมคำอุปสรรคปัจจัยในคำนามนะครับ kemalasan โอเคครับเท่าที่ดูนี่ก็คือว่าไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องการอ่านเท่าไหร่นะครับยกเว้นแต่กรณีที่ว่าคำที่มันคำสูงๆขึ้นไปอาจจะต้องไอ้นั่นนะครับผมโอเคครับผมใช้ได้
ครับ ก็ดูเวียนเวียนหัวดีเหมือนกันครับ
<laughs> โอเค เดี๋ยวยังไงผมก็